แล้วคุณยายจะไปขายที่ไหน
อืม
ป้าวันนี้ไปขายที่โรงงานบ้าง อุ้ยมาเข้าไปดู นั่นเห็นว่ามันพอมันนั่นเย็นแล้วมันเป็นจับเป็นนั่น เป็นไปอันก้อนขาวๆน้ำมันมะพร้าว
อืม
ตาดเย็นบ้านเฮาน่ะ ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังเหลือง
นี่ก็หนาเถอะมาถึงว่าสองอัน
สแตนเลส เขาใส่อาหารนี่สิเขาต้องเอาแบบนี้ พลาสติกก็ได้
นี่มัน
ค่ะส่งน้ำแข็งก็บ่กินนะเดี๋ยวหน่อยมาส่งน้ำแข็งสิแหละ เข้าเทละร้อย เขาโทษเลยเนี่ย เขาจะว่ากล้วยหกรวมสี่รถข้าวเม่าสองสองคือสองแพร่
เออ
เป็นท่านทุกคนก็ขายแพร่ละยี่ห้าบาท ไม่หนีห้องบ้านนอก
บ้านเฮามันก็บ่มีผู้มีเงิน
หามนี่แม่นี่ตกแล้วล่ะ เฮ็ดงามข้าวโพด ถูกแล้ว ไม่เอา
หาโลร้อย
หอมแดง
อยากได้
กล้วยทอดไม่ใช่กล้วยทอด ที่ไปเมียเนี่ย
โอ้ยอยากได้หอมแดงเอาไปเฮ็ดลูกชิ้น
ก็เก็บใส่กันลายเต็มน้ำ
หมดโอ้ยยังอีกอยู่ยังอีกแปดหน่วย เขาเจ้าซื้อกินอยู่นี่ล่ะกินแล้วเขาเจ้ากะ
ไม่ใช่กัน ใส่ถุงนี่เลย
เอาใช้ถุงก็ได้
เส้นกันบ่ยายใส่ต่างหากเนาะ
เออใส่กันหน่อย
สองลูก
สองก้อนบ่
ยี่สิบบาทนี่ล่ะจักไก่จักก่อนล่ะ
สองก้อน
สอง
ก้อนละสิบบาท
ก้อนละสิบบาท เอาขายคนแค่ละยี่สิบบาท ก็ใจดีวะ
ใจดีอยู่
คุณยาย ใจดีวะ
เออก็สั่นเลี้ยงร้านได้ติ
ที่
เจ้าลูกก็บอกแม่งยากเห็นมักไหม ลูกไส้ล่ะ
อืม
เว้ายาก
เอาบอกกัน ลูกไส้หล่ะเจ้าอยู่ใส่
มักต่ำอยู่น้ำใหญ่
อยู่น้ำเอียนนั่นน่ะ
รถเออ
โอ้อยู่ใส่อยู่
ส้มนี่ล่ะ บอกเขาเทียบว่า
อยู่อันบ่อวินบ่
เขา อยู่แถวแหลมฉบัง
โอ้อยู่อยู่ใส่
เลยเลย
แหลมฉบังกับฟากไอ้ ไอ้อิหยัง ฟากอิหยังไปโอ้ลืมชื่อแล้วล่ะ ทางนั่นล่ะ อิหยังเนาะ เจ้ไอ้เจ้ก็อยู่พุ่นละ
เราไล่ไป เออเจ๊
อืม ปลาที่ไหน
แค่ยังล่ะ
ผู้ใดครับคนนั้นเลยครับ
มันกันขับรถแล่นกุ้งแล่นหมึก
เจ๊
ของเขาเองอะละ
ข้าวเมาครับข้าวเมาทอด
มันเหมา
กล้วยทอดมันทอดครับ
เขาขายไปประกันน่ะ เมื่อยสิที่ท่านว่ามันคนนะ
หมอทอดครับข้าวเม่าทอด
เอาเอา เอาไปต้องเว่าให้ดีให้ม่วนได้ขายประกัน
คือเขาเกลือใส่กรอกนะครับเนาะคือหมัก
หามากินมั้งไม่รู้เอากินเวลากินมั้งอันนึงมันอยู่ว่าโอ้ยอีหยังเนี่ยพัดมันเป็นจังซี่ติมันแซ่บแท้
ก็เลย
กัดกินเลย
กาบ่
ขายเขาบีเลยจะทำเขาบีน่ะเห็นมั้ย มันท่านได้ถูกมันได้กล้วย เขาเกี่ยทอดทอดนะ มันฮ้อน
เจอ
มันจะกรอบมันมันสิแซ่บเขาเมา
ไงกินมาไปข้าวเม่าทอด เจ็บ
เขาเมาเด้อค่ะเขาเมานี่เด้อค่ะเด้อ
เมาทอด
เมาก็ย่ำหนาวย่ำอากาศจังซี่ล่ะค่ะ เย็นเย็นกล้วยทอดมันทอดค่ะ
หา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 เอาเขาบ่เมาเดียว
เป็นไงฮะมัน
เออ
แซ่บบ่
นี่ว่า
กิน
กินเขา
ฮะ เดี๋ยวมาห้องเอาคือเต้าหู้ กินไม่ได้หรอก ไม่ต้อง แซ่บ
พยมา
ข้าวเมาแล้วจ้าเหลือเท่านั้นแล้วค่ะเด้อ
เฮ้ยเขาเมา
หมอทอด อืมนี่เดี๋ยวกินนี่
เขาเมาอีหยัง
ข้าวเมาทอดกล้วย
เนี่ย
เนี่ย
ไข่ค่ะ
อันละก้อนละแซ่บไหมนี่
สิบบาท
ก้อนละอันละ
สิบ
อันละสิบ
สิบเนี่ยป่ะนี่นะ
สิบแบบโอ้สิบแบบใจนี่เดี๋ยว
บ่ใจอยู่
ซื้อมันก็กินมันสิ้นมันสิ้นมันก็ใจพร้อมนะ
เฮ้ยจะมาบอกสิเนาะ
ไม่งั้นเราไปฉีดยาไม่ไม่ไม่ฉีดยาใช่ไหม
ไปล่อร้านกินปากพ้องเดียว
ไม่ทอดกลมว่ะ ไปทอดกลม ไปทอดกลม
ไปทอดกลมพะนะ พอเมาทอดลูกละ
แม่แม่ แม่เขา
นี่เขาเมาอยู่กลางมันอยู่กล้วยอยู่กลาง
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
ไม่ว่า บ่กล้วยทอดไหม บ่กล้วยทอดให้ยาย
เราเพิ่นมากินที่กล้วยทอด
ไปล่อมึงดูเด้ ได้เจ้าแมง อีหลีเด้ พ่อเฒ่า
ไม่ยังไม่ไปฉีดยา
แซ่บคือหยังนี่พ่อเฒ่ามากนั่น
ใช่อันนี้
กล้วยทอดข่อยนี่มันแซ่บสุดเลยเอาให้ละซิมกินนึง
เนี่ย
พอขาเครื่องงัวนี่
เดี๋ยวสิได้รู้ว่าเป็นทางไหนกล้วยข่อยมันบ่คือเจ้าอื่น
เนี่ย
ไปยังไม่ได้ไปเสื้องัวสิมัน
บ่คือกล้วยน้องมันนี่ทั่วไป
ไปสีมันเดี๋ยวนี้มันต้องแซง
เนี่ย
มันต้องแซงนี่นี่
แล้วเราไปฉีดยางัวด้วยเนี่ย
เพราะว่า
ยาหมาเราก็ฉีด
ไปหาเอาแตะสัตว์น่ะ
เอาจังสันแล้วมันยังไม่ได้เสียเงินเลยเงิน
ไป
แม่น
กันคนมันเสียเงิน
ไปที่หิงงัวสิ
เออเสื่อมสัตว์
ไปหิงงัว
เอาไปฝากคุณยายเจ้า สี่สิบบาท
ฉีดยาฉีดยางัวฉีดยาหมาบนหรอพี่
สิบบาทก็ขายบ่ฮะ บ่ทอด
สิบบาทขายรู้เหรอ
สิบบาท
เราเท่าสิบบาทใส่ถุง
ขายบ่
ห่อเนาะ
กินได้เลยเหรอ
พอเขาบ่เมาทีหรอก
เนี่ย
เออ
เอาเปียกไหม
เขาเปียก
เอาเขาอันบ่เมาพี่เออเอาเขาเปียกทีหรอก
แล้วคนจะต้องบุญกินบ่
เลี้ยงไก่บ่
แอบ
ไอ้ผัวไอ้เขาตกแตก
แอบ
โอ้
เอาจอย
เออ
แม่มึง
เอาก็เมา
เอาเงินคือบ่มีละบาด เอาแต่ของมาบ่มีเงินครับ มีเรื่องเงินก็ได้
โอ้
เฮ้ย
ยังไงดาวคือห้องแห้งไปลูกตกเงิน
เว้ยเห็นเงินด้วย
เห็นเนาะ
เห็นเงินห้องมาดิ
โอ้
เป็นข้าวเลยไม่ใช่แบกแบกเป็นข้าวเนี่ย
ฮะ
เป็นข้าว
เออแลกกับเราไหม
เศร้าเลยมันแดกเลย
เอามาเอามา
สองพัน
สิพ่อสองพันบ่
พันกว่าก็ได้ แยกไว้เถอะ
พันหนึ่งก็ได้
นี่ก็จะเป็นเจ้ามือบ่
เอากินทำแม่
ฮะ
กินทำแม่มึงไปยืนเบิ้งยังเขาให้กินห้าหมาตัวกันกินพ่อหมาบัดโห
เดี๋ยวเรียกพัน
กินแต่คนเด้อหมากับกินพ่อ
เอ้ย
มันยานคน
หมาเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ออกออกมาขับออกมา ไป
แลกมันก็ใส่ถุงไงแลกพันหนึ่งก็แล้วนี่
โอ้ยได้ไรเนาะ
ฮะ
มาหาเรียนเรียกคนยากเนาะ
แม่น เขียน
เพราะงี้เราเงินเศร้าหรือเพราะงี้เงินเศร้าหลายเพราะงี้อ้วน
อยู่ดากหมากับขี่หมาเท่านั้นแหล้ว
เอ๊ะ
โคกกลางก็เลย
อยู่ดากหมากับมีแต่ขี่หมาเท่านั้นแหล้วก็ไม่เอาอื่นหรอก
<laughs>
ที่กระทือควาย
จะว่าอีกกระถืออีก
นี่เพราะงี้เนาะ
ขายหนี
พันหนึ่งเอาไปเศร้าพันหนึ่งติ
มันทำอะไร พันหนึ่ง
แต่ว่าสัญญาก่อนนะ
เห็นได้เหรอ
เนี่ยเนี่ย
มันสิมีตำหนิอยู่เด้เงินเพิ่นพอเงินขายของได้ เดี๋ยวจะใบดีๆมันบ่มีเด้
เป็นนี้แบบไหนอีก
วันนี้ดำๆแน่นั่นล่ะ
เออนั่นละ
แต่ว่าพอลิงขาดเพราะขาดบ่
มันบ่ขาดดอกขาดกับป๋าดอก หนึ่งสองคือบักขั้นหน้าเนี่ย ว่ามันจังสั่นมันห้วยเอาใบตำหนิบ่เอาอ่ะบ่รุ่นบ่ให้แลกเดี๋ยว
อืม
เอ๊ะ
มึงไปแล้วธนาคารเด้อถนอมมันจังบ่มีใบตำหนิ
มาหรอพ่อใหญ่มาลูก
โอ้ยกันฟังกันสิเพราะเงินขายของได้น้องก็มีตำหนิเนี่ยเยอะเลยก็พอดีเลย
เย็นอยู่
หนึ่ง
โอ้ยเงินอีหยังสิบ่มีตำหนิเด้อ
สอง สาม สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้า สิบ
โอ้เพนนับมาพร้อมเลยจ้ะนี่
เด้อ หนึ่งเหรอเด้อ
แล้วขายอหย่าง
สอง
ขายบ่บ่อยู่
ไอติม
สาม สี่ ห้า หก
เรียกหนอตาติหนอรักปล่อยเขา
เจ็ด แปด เก้า สิบเอานับเบิ้งบาทนี่ว่าเป็นพ่ออยู่หันละ อย่าบอกภาษาเก๊กบ่จากน้ำดอก เอาอันนั้นไหม มันวางสั่นเท่านั้นเนาะเบอร์ไอ้นี่ว่าสั่น
อืม
แปลแปลเป็นภาษาไทยวางได้เหรอ
หนึ่ง
แล้ว
สันลักคุณพะนะ
สอง
เอา โอ้จำพ่อยนั้นบอกสั่นหรอไหม
สาม
ไปดึงมันสิ
หัวไอ้นี่นะ
สี่
<laughs> ดึงดึงที่กระตือออกจากดากหมาห้องเงี้ยงมัน
ห้าไม่ใช่สิ
โอ้ยนี
ห่ก
ว่าติ
เบอร์ไอ้นี่ว่าสั่นภาษาไทยสันลักคุณพะนะเอา
เจ็ด
จำพ่อยนั่นมันวากับปากกันนั่นเนาะเบอร์ไอ้นี่ว่าสั่น
แปด
โอ้ตาย
เก้า
ภาษาเก๊กภาษาจีน
สิบเอาพอให้ครบแล้ว
ภาษาเขมรเด้อบาทนี่ ภาษาเขมรเขาบอกว่าข่อยบ่จักเนี่ยข่อยก็ว่าแล้ว
กินข้าวว่างเลยใช่ไหม
จักแล้ว ตะรุยทอมทรมมาสั่นข่อยว่าแล้ว โอ้ยมันตาเขียวใส่อ่ะ
นี่ยังก่อน
ตะรุยทอมทรมมาสั่น
ไปวางเลยคือว่าจะไปทุ่ม
จะว่าอะไรไปไง
ว่าเขาหีใหญ่
ทุ่ม อ๋อ
เออทำทำ
มันสิว่าหยังมันสิว่าดีใจว่ามันหีไง
แล้วมันตาเขียวเออแค่งานอยู่ปทุมสมัยนั้นเนาะเขาว่าคอมเมนต์มาหีมึงก็ว่าตะรุยทอมทรมมาสั่นแต่ว่าแล้วพวกนี้บ่จักเนาะ โอ้ยมันตาเขียวใส่มันตาเขียวใส่ เออ มันตาเขียวใส่ ว่าอย่างอย่างว่าว่าแล้วแต่ ไปว่าเขาอย่างนี้
ว่า หีไงให้ว่าหีหน่อย
ว่าหูจักภาษา ว่าแล้ว
เจ้าขายอีหยังก่อน
ไอติม
โอ้ยขายทีมเงินยังเป็นมัดเป็นมัด
ใครไอติมเล่าเหรอ พันหนึ่งเป็นมัดเป็นเงินพันหนึ่ง ที่เล่าพันหนึ่งเป็นมัดเลย
เออ
อันนี้เงินข่อยดอกนี่นะ แยกไว้หาเลยต้องไม่หาเลยยังไม่พันเนาะ
เดี๋ยว อืมอืม โอ้ยนี่
เรียกว่าหรือไม่ครับ
ว่าอยู่ทอดกล้วย นี่ล่ะเห็ด โอ้ยเห็ดอันขนมขนมกระทะนี่ขายดีว่ะของนี่ว่ะ เนาะ แค่ใส่ถาดออกจุ่มบุญ สิบสี่หน่วยยี่สิบบาท
ปั้นสิ
นั่งนั่งรอ คันรู้วะ น้ำน้ำมันเกิดมื้อนี้ก็ดี
เริ่มโอ้ย นี่ว่าล่ะ